ไม้เซลฟี่ จงหายไป สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ข่าวล่าสุดทาง DJI ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับ DJI Mimo นะครับ DJI Mimo นะฮะที่ใช้ ลิงก์ระหว่าง กล้อง dji Action 3 นะครับ แล้วก็ Gimbal Osmo Mobile 6 ของผมเนี่ย นะครับ แล้วก็ใช้งานบน DJI Mimo ตอนนี้ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ เมื่อวานผมเข้าไปอัปเดตเรียบร้อย แล้วข้อดีสำหรับคนที่ เล่นกล้อง dji Action 3 นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ ไม้เซลฟี่ตัวนี้ล่องหนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูนะครับ การทำไม้ล่องหนเนี่ยทาง DJI ก็แจ้งมาว่า คลิปที่จะทำให้ ไม้เซลฟี่ล่องหนเนี่ยความยาวคลิป ต้องไม่เกิน 30 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูเนาะ ไม้เซลฟี่ จงหายไป DJI ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ ตัวใหม่มาซึ่งสามารถทำให้ไม้เซลฟี่เนี่ย ล่องหนได้นะครับ ต้อง ขอบคุณทาง DJI นะครับที่ เอาใจแฟนคลับ นะครับ เพราะว่าทาง Insta 360 เขาทำได้ DJI ก็ต้องทำได้ ก็สรุป ว่าทาง DJI สามารถที่จะทำให้ ไม้เซลฟี่ล่องหนได้ นะครับ หรือ <laughs> ตอนนี้ผมหด ไม้เซลฟี่ให้สั้นลงเหลือประมาณสัก 80 เซน นะครับ แต่เขาก็มีคำเตือนหลายอย่างหนึ่งคลิปวิดีโอต้องยาวไม่เกิน 30 วินาที แล้วก็ ไม้ เซลฟี่เนี่ยต้องไม่บังส่วนสำคัญของร่างกายเช่นบังใบหน้า